นะครับเพราะว่าประชาชนก็สับสนในเรื่องของการอายัดบัญชี หรือการระงับบัญชี หรือการระงับการทำธุรกรรมชั่วคราว อันนี้ต้องแยกก่อนท่านผู้ชมครับอายัดบัญชีเนี่ยหมายความว่าแก๊งมิจฉาชีพครับเมื่อหลอกลวงเหยื่อแล้วนะครับเหยื่อโอนเงินไปที่บัญชีเนี้ยนะครับม้าตัวเนี้ยนะครับโอนไปหมดแล้วเนี่ยแล้วม้าตัวเนี้ยมีการกระจายออกไปที่ฝูงม้าตัวต่อไปนะครับม้าตัวเนี้ยที่ได้รับเงินทั้งหมดของเหยื่อเนี่ยอันนี้เป็นบัญชีม้าท่านผู้ชมถ้า ตกเป็นเหยื่ออันนี้ต้องไปแจ้งธนาคารก่อนและรีบไปแจ้งความภายใน 72 ชั่วโมงเพื่อทำการอายัดบัญชีม้าตัวที่ 1 ก่อนแต่ประเด็นที่สังคมกำลังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าฉันจะเป็นบัญชีม้าด้วยไหมฉันจะโดนอายัดบัญชีด้วยหรือเปล่าและเงินในบัญชีฉันเนี่ยท่านผู้ชมจะใช้ได้ไหมเพราะไอ้เงินจากบัญชีม้าที่1เนี่ย
อืม
มันกระจายต่อไปที่ฝูงม้าม้าตัวที่2ม้าตัวที่3ตัวที่4แล้วก็เอาไปกระจายซื้อข้าวซื้อของซื้อข้าวซื้อของจนกระทั่งเมื่อวานก่อนนะมีนโยบายออกมาในการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะระงับ
ค่ะ
ธุรกรรมชั่วคราวสังคมบ่นกันเยอะเลยว่าฉันจะทำยังไงเนี่ย
คือเขาอะรู้สึกว่าตัวเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยแต่วิธีการมันไม่ถูกต้องหรือเปล่ามันไม่ได้มีความเป็นธรรมให้กับเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็รับเงินมาโดยเขาก็ซื้อขายปกติแล้วคุณมาระงับวงเงินของเขาและบางคนเนี่ยหนักถึงขั้นระงับหรือว่าอายัดทั้งบัญชี
ซวยเลย
ซวยเลยคนก็ถึงได้แห่ไปที่แบงก์กันเพื่อไปถอนตังค์เขารู้สึกว่าเก็บไว้ที่แบงก์เนี่ยไม่ปลอดภัยละจากแต่เดิมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเก็บเงินฝากตังค์ไว้ที่แบงก์เราจะปลอดภัย
ต้องถอนออกมา
ถอนออกมาเอาเงินสดไว้กับตัวดีที่สุด
บางคนไปกดเงินตามตู้ ATM เพื่อถอนเงินออกมาเป็นพ่อค้าแม่ขายแล้วก็พ่อค้าแม่ขายตามออนไลน์ก็หนักอยู่เหมือนกัน
ค่ะ หนักและพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีการแบบนี้ต่อไปฉันจะไม่ต้องมาสแกนเงินสดแล้วนะไม่เอาไม่เอาเอ้ยไม่ต้องมาสแกนใช้วิธีการรับเป็นเงินสด
จ่ายเงินสดอย่างเดียว
ถูกต้อง
แล้ววิธีการคัดกรองจะยังไงท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้จริงๆแล้วทางแบงก์ชาตินะครับก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับว่าวิธีการคัดกรองผู้บริสุทธิ์เนี่ยและการปลดล็อกที่ก่อนหน้านี้มาอาจจะทำได้ค่อนข้างช้าการปลดล็อกเนี่ยจะปลดล็อกยังไงเพราะประชาชนเนี่ยแทนที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนกลับกลายเป็นว่านำปัญหามาให้กับประชาชนเพิ่มเติมขึ้นไปอีกเมื่อวานนี้ทางแบงก์ชาติก็มีการอธิบายนะครับว่าขั้นตอนจะมีการเร็วขึ้นคัดกรองก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญจะสามารถปลดล็อกนะครับก็คือการระงับการทำธุรกรรมทางการเงินชั่วคราวเนี่ยได้ภายใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4 ชั่วโมง
อันนี้เร็วที่สุดแล้วนะคะแต่ต้องยืนยันชัดเจนนะว่าจากการตรวจสอบแล้วบัญชีนี้เป็นบัญชีปกติไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง
ก็ต้องมีวิธีการขั้นตอนในการตรวจสอบ
ใช่มีการคัดกรองเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะคือกว่าที่จะปลดหรือว่าเขาเรียกอะไรปลดระงับบัญชีหรือปลดอายัดบัญชีใช้เวลาหลายวัน
นาน
3-4 วันน่ะ
หรืออาจจะมากไปกว่านั้น
บางคนอยากจะเอาเงินไอ้ตรงนั้นน่ะที่เป็นเงินบริสุทธิ์ของฉันน่ะมาใช้จ่าย
ซึ่งฉันไม่เกี่ยว ถูกไหมฮะ
แต่ฉันใช้ไม่ได้
เห็นบอกว่าในสัปดาห์หนึ่งในแต่ละสัปดาห์ท่านผู้ชมมีเส้นเงินจากบัญชีนะครับที่ม้าวิ่งเข้าไปเนี่ยเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
10,000 บัญชี ต่อสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับทางแบงก์ชาติก็คือคุณดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ
ค่ะ
ท่านก็ชี้แจงมานะครับบอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยได้มีการหารือกับทางด้านศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสปอท.รวมถึงสถาบันการเงินด้วยเห็นชอบปรับแนวทางระงับธุรกรรมชั่วคราวและการปลดการระงับบัญชีโดยผู้สุจริตก็คือผู้บริสุทธิ์เนี่ยทุกท่านนะครับที่ตอนนี้กำลังเดือดร้อนอยู่เนี่ยสามารถร้องเรียนได้นะครับเพื่อขอให้มีการปลดระงับธุรกรรมที่หมายเลขโทรศัพท์ของ AOC ก็คือ 1441 กด 2 โดยแจ้งชื่อเลขบัญชีหมายเลขบัตรประชาชนจากนั้นฮะระบบเองเนี่ยจะมีการรวบรวมข้อมูลและก็มีการพิจารณาปลดบัญชีตามกำหนดรอบที่ประกาศบัญชีม้าวันละ3รอบด้วยกันภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยนะมันมีรอบไหนบ้างคุณก้อย
11 นาฬิกา 15 นาฬิกา แล้วก็ 19 นาฬิกา คือ 3 รอบเหมือนสายกลางวัน แล้วก็เย็นๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
สายบ่ายค่ำ
ค่ะประมาณนั้น
ก็จะมีการตรวจสอบกันให้ละเอียดเลยครับแล้วก็ถ้าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับว่าคนที่ร้องเรียนเข้ามาทาง AOC เนี่ย1441 กด 2เนี่ยและถ้าตรวจสอบแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยทางธนาคารจะมีการปลดล็อกบัญชีภายใน 4 ชั่วโมง
ค่ะ
ภายใน 4 ชั่วโมงนะครับส่วนกระแสการแห่ถอนเงินสดการกดเงินสดออกมานะครับและงดรับเงินโอน แบงก์ชาติย้ำว่ากระแสที่เกิดขึ้นนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อปริมาณธุรกรรมออนไลน์และกระแสเงินสดของธนาคารทั้งระบบ
ค่ะ
บางช่วงบางตอนครับ
แล้วที่ผ่านมาที่มีข่าวค่อนข้างเยอะ เราตระหนักดีนะคะ เราก็พยายามหาวิธีแก้ไข ด้วยการเร่งการปลดระงับให้ได้เร็วที่สุดนะคะสำหรับผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมคะต่อเส้นเงินมาเท่าที่จำเป็นแล้วก็ต่อให้ได้เร็ว เสร็จแล้วเพื่อที่จะมาชี้ตัวมิจฉาชีพและบัญชีม้านะคะ ชี้ตัว identify ได้เนี่ยคนที่บริสุทธิ์เราต้องปลดให้เร็ว แล้วคนที่บริสุทธิ์ คนที่โดนกระทบเนี่ยก็ต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้องด้วย เอ๊ะว่าทำไมเงินของฉันถึงใช้ไม่ได้นะทำไมเงินตรงไหนถึงแบบนี้ อันนี้ขอเน้นนิดนึงว่าในกระบวนการที่เราต่อเส้นเงิน ช่วงแรกเนี่ย ระงับธุรกรรมเฉยๆนะคะ ระงับจำนวนเงินไม่ได้ระงับไม่ได้อายัดบัญชี ระงับธุรกรรม
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นการระงับธุรกรรมบัญชีชั่วคราว
แล้วที่ผ่านมาที่มีข่าวค่อนข้างเยอะ เราตระหนักดีนะคะ เราก็พยายาม
ไม่ใช่อายัดบัญชีตามที่ตอนนี้กระแสสังคมกำลังงงอยู่แล้วก็ประชาชนกำลังบอกว่าฉันจะโดนอายัดทั้งบัญชีหรือเปล่า
หาวิธีแก้ไข ด้วยการเร่งการปลดระงับให้ได้เร็วที่สุดนะคะสำหรับผู้บริสุทธิ์ ใช่ไหมคะ
คือหลายคนกลัวว่าจะถ้าอายัดทั้งบัญชีคือไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยอายัด
ต่อเส้นเงินมาเท่าที่จำเป็นแล้วก็ต่อให้ได้เร็ว เสร็จแล้วเพื่อที่จะมาชี้ตัวมิจฉาชีพและบัญชีม้านะคะ
แบงค์ เขาเรียกอะไรบัญชีนั้นเลย
ชี้ตัว identify ได้เนี่ย
ทั้งหมดเลย
แต่ถ้าเกิดระงับวงเงินก็คือวงเงินที่มันมีปัญหา
คนที่บริสุทธิ์เราต้องปลดให้เร็ว แล้ว
วงเงินที่ไม่สามารถจะเฮ้ย มันตรวจสอบยังไงอะเนี่ยอันนี้จะต้องตรวจสอบก่อนนะสมมติมีเงินโอนมาให้เราเนี่ยประมาณสัก 20,000 บาท
สมมติ 20,000 บาท
และ 20,000 บาทเนี้ยคือมันดูท่าทางแล้วจะมาจากบัญชีม้า
ก็ระงับ 20,000 บาทนั้นไว้
ถูกต้อง
ไม่ได้ระงับสมมติเรามีเงินสัก 30,000 บาทก็ระงับแค่ 20,000 ไม่ได้ระงับ 30,000
ค่ะแต่ทีนี้หลายคนยังตั้งคำถามบอกว่าแล้วไม่มีการส่งสัญญาณก่อนเลยเหรอเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของคุณดารณีก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันตอนนี้เป็นโจทย์ที่ทางแบงก์ชาติจะต้องไปทำจะต้องไปคุยไปเคลียร์กันก็คืออาจจะมีการในขั้นตอนต่อไปนะจะมีการส่งข้อความหรือส่งแมสเสจไปยังเจ้าของบัญชีว่าวงเงินของคุณเนี่ย 20,000 บาทอันเนี้ยมันท่าทางจะมีปัญหานะน่าจะมาจากบัญชีม้าคือเหมือนจะส่งสัญญาณไปก่อนเพื่อจะทำการขอตรวจสอบวงเงินนี้แล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปลดล็อกให้คุณก็สามารถที่จะใช้วงเงินนั้นได้ตามปกติ
วันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในหลายๆ ปีที่เห็นหน้าทุกคน
แต่ทีนี้หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตกันก็ยังถามไปที่คุณดารณีบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันจะเป็นการเปิดช่องให้กับมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะจะเป็นการส่งสัญญาณไปก่อน
ค่อนข้างเยอะนะคะ ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะจัดการมาตรการที่จัดการบัญชีม้าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะระงับวงเงินนี้นะวงเงินของคุณจูนท่าทางจะมีปัญหานะ
โดยเฉพาะในเรื่องที่ช่วงนี้ก็เป็นข่าวอยู่มากว่า
เดี๋ยวใครก็ไม่รู้มิจฉาชีพรู้เสร็จปุ๊บมันก็
สิ่งที่เราดำเนินการไปเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ไปสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ของแบงก์ชาติ หรือเปล่าเนี่ยประเด็นเนี้ยมันก็เลยยังหาข้อสรุปไม่ได้
ให้ผู้เสียหายเนี่ย โดน
ก็ต้องมีการคัดกรองที่รวดเร็วแล้วก็
จำกัดความเสียหาย
ค่ะ
ละเอียดพอสมควรเพราะฉะนั้นอายัดบัญชีเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ให้แก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยค่ะ อาจจะส่งผลข้างเคียงผลกระทบ
ก็คือการที่ตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนว่าบัญชีเนี้ย
ไปกับประชาชนที่ จริงๆแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเป็นผู้บริสุทธิ์
เกี่ยวพันกับบัญชีม้าอย่างแน่นอน 100% ก็จะมีการออกหมายอายัดไปที่ธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ตรงนี้เนี่ยอยากให้
เมื่ออายัดบัญชีแล้วเนี่ยจะเคลื่อนไหวหรือ
ฟังอยากให้ นะคะว่า
ใช้งานไม่ได้เลยแต่สังคมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่คือการระงับ
เราเนี่ย แบงก์ชาติมีหลักการในการที่จะทำเร
ธุรกรรมทางการเงิน
ื่องนี้
ค่ะในขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของศาสตราจารย์พิเศษ
ด้วยเพราะว่า กลไกต่างๆใน
วิสิตสรอัตนะคะคือท่านนี้ก็เป็นปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE เนี่ยท่านก็แถลงเลยเหมือนกันนะคะเพราะรู้ว่าพี่น้องประชาชนทุกข์ใจกันเรื่องนี้แล้วก็อยากรู้ความคืบหน้าท่านบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ระงับบัญชีชั่วคราวเพื่อให้ไม่มีการโอนเงินของผู้เสียหายต่อนะคะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านก็พยายามอธิบายว่าไม่ใช่การอายัดแต่เป็นการระงับการทำธุรกรรมชั่วคราวเพราะจำนวนที่ต้องสงสัยว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากกลุ่มอาชญากรรมทางออนไลน์นะพวกมิจฉาชีพสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรแบบนี้หรือเปล่าหลังจากเกิดเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เลยประสานงานผ่านศูนย์ปฏิบัติการการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือว่า AOC นะคะคือต้องเร่งเลยในการทำงานจำแนกหรือว่าแยกบัญชีของคนธรรมดากับกลุ่มบัญชีที่เกี่ยวข้องกับขบวนการอาชญากรรมออนไลน์คือแยกออกจากกัน
อืม
แล้วท่านก็ยืนยันมานะบอกว่าการระงับธุรกรรมลักษณะแบบนี้
อืม
เป็นคนละส่วนกับการอายัดบัญชีที่ตำรวจแล้วก็ปปง.ดำเนินการคือมันมีหลายส่วนมากไงคะหลายหน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบ
อืม ทีนี้เสร็จครับอธิบายขั้นตอนสั้นๆนะครับท่านผู้ชมครับว่าถ้าเราเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วก็ถูกระงับธุรกรรมทางการเงินชั่วคราวเนี่ยเราโทรไปก่อนที่ AOC ก็คือ 1441 กด 2 ก็คือที่สปอทนี่แหละนะครับทางสปอทเนี่ยเขาก็จะโทรไปที่แบงก์ก่อนนะครับว่าผู้เสียหายรายเนี้ยชื่อเนี้ยเลขที่ ID บัตรประชาชนอันเนี้ยมีบัญชีอยู่ในธนาคารนั้นจริงไหม แล้วมีเส้นเงินจากบัญชีม้าเนี่ยโอนเข้ามาจริงไหมถ้ามีการตรวจสอบแล้วว่ามันมีจริงๆเนี่ยธนาคารก็จะได้เคสมาปั๊บก็จะออกแบงก์ ID ให้จากนั้นแบงก์ก็จะไปดูเส้นเงินต่อนะครับไปตรวจสอบการต่อเส้นเงินด้วยการเข้าระบบ CFR ระบบการต่อเส้นเงินไปดูว่าเงินเนี่ยมันกระจายไปที่ไหนต่อนะครับไปแบงก์ที่แบงก์คอไก่ขอไข่คอควายงองูอะไรแบบนี้แล้วก็เงินม้าไปที่ไหนบ้างจะได้ไปเตือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของทางเจ้าหน้าที่หลายๆส่วนก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเราโทรไปที่ AOC เขาก็จะมีการตรวจสอบนะครับใน 24 ชั่วโมงนะครับวันละ 3 รอบอย่างที่บอกไปและภายใน 4 ชั่วโมงก็จะมีการปลดล็อกการระงับธุรกรรมทางการเงิน
ค่ะคอยติดตามข่าวกันไว้นะคะติดตามช่อง8เพราะจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันเรื่องเงินในกระเป๋าของเราเงินในบัญชีของเรานะคะ